หาใคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนข่าวสำนักข่าวราษฎรนะครับขณะนี้
ได้ค่ะได้
นะครับนักแก่สัมภาษณ์นะครับ
ขอไมค์นิดนึง
อันนี้ประชาไทยยัง
ค่ะ
ขอติด
สรุปแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาว่าไง
สรุปก็คือไม่ได้ฝากขังวันนี้ค่ะแต่ก็ต้องมา รายงานตัวตามนัดแล้วก็อาจจะส่งฟ้องกับ ก็คือเบื้องต้นต้องถามทนายนะตรงเนี้ยแต่ก็จะมีการส่งให้อัยการอยู่ดีอะค่ะแต่ว่าก็คือไม่มีการฝากขังใดๆค่ะ
ก็คือยังไม่ส่งวันนี้แต่ให้มารายงานตัวทุกวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับผมข้อความที่เป็นปัญหา
ใน TikTok เลยค่ะในสำนวนก็คือในคลิปที่ติ๊กเป็น TikTok ที่เป็นคลิปที่แมสไป
อืมที่มีคำว่าพระมหากรุณาธิคุณอันนั้นเลย
เมื่อวันที่ 12 ใช่ค่ะใช่ค่ะมีแค่นั้นเลย
ความรู้สึกในวันนี้เป็นอย่างไรครับ
ความรู้สึกในวันนี้เหรอคะ โกรธมากกว่าค่ะที่คนคนหนึ่งเขาเอากฎหมายมาใช้เป็นอาวุธ มาทำร้ายกันอะทั้งที่เขาก็เป็นนักกฎหมายเขาไม่ควรที่จะทำอย่างนี้สิ่งที่เราพูดเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรเลยเราพูดเพราะว่าเราอยากให้มันดีขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ คุณลุงอภิวัฒน์ขันทอง ที่ อายุเข้าใกล้วัยเกษียณแล้วเราพูดเพราะว่าอยากให้ประเทศดูแลคุณหลังจากที่คุณไม่สามารถทำงานให้ประเทศหลังจากที่คุณทำงานให้ประเทศมาเกือบ60ปี อยากให้เขาดูแลคุณมากกว่าเงินเดือนเดือนละ600เราผิดอะไรทำไมคุณถึงทำกับเราแบบนี้
มอง
อันนี้ฝากให้คุณลุงอภิวัฒน์ขันทองค่ะ
ครับ มองการใช้กฎหมายม.112 ซึ่งรัฐบาลประยุทธ์เป็นสั่งให้คุณอภิวัฒน์ขันทองมาใช้เนี่ย
ใช่ค่ะ
มองเรื่องนี้ยังไงครับ
มองว่าเป็นการกลั่นแกล้งค่ะมองว่าเป็นการใช้กฎหมายที่เป็นอาวุธค่ะซึ่งถ้าใช้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันก็แค่เป็นกฎหมายหนึ่งที่มันไม่ได้เสื่อมเพราะที่เราสิ่งที่เราพูดมันเสื่อมเพราะเขาเอามาใช้แล้วทำให้มันเสื่อมไปเองคนที่ทำให้เสื่อมไม่ใช่เราแต่เป็นเขาสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่มันออกมาหมายศาลหมายเรียกหรืออะไรต่างๆมันแทบจะไม่มีความหมายยิ่ง เอาง่ายๆนะคะสิ่งที่เขาทำวิธีนี้มาเขาทำมากี่ปีแล้วเขาใช้วิธีนี้ปิดปากมากี่คนแล้ว แล้วมันดีขึ้นไหม เมื่อ5ปีที่แล้ว10ปีที่แล้วกี่คนที่โดนแบบนี้ มาจนถึงปัจจุบันมันลดน้อยลงไหมไม่แต่มันก็เพิ่มขึ้นเลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะเขาคิดว่าเขาทำแบบนี้เขามาถูกทางแล้วเหรอคะ
อืม
เขาอยู่อีกแค่ไม่กี่ปีเขาก็น่าจะไม่อยู่แล้วเขาใช้วิธีนี้ได้อีกกี่ปีคะ ถ้าเขา ควรที่จะนำสิ่งที่พวกเราพูดอะเอาไปแก้ไขไม่ใช่เอาสิ่งที่เราพูดคิดว่ามันเป็นปัญหาแล้วก็ปิดหนังสือว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วก็ทิ้งลงถังขยะโดยการที่คนที่พูด เป็นปัญหาไม่ใช่สิ่งที่พูดหยิบมาพูดมันเป็นปัญหาเขาแก้ไม่ถูกจุดหรอกค่ะ
ครับโอเคครับ
เขาแก้ให้ตายเขาก็ไม่ชนะหรอกค่ะ
ขอบคุณครับ
กระบวนการพิจารณาในห้องสอบสวนรอบนี้มันนานผิดปกติไหมถ้าว่ามีเหตุผิดปกติไหมครับในนั้น
เรื่องโควิดสำคัญกว่าค่ะที่พูดนอกนั้นไม่มีอะไรเลย
อ๋อ อ๋อครับผม ครับแล้วเราชี้แจงกับทางตำรวจไปบ้างยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องไม่ได้เห็นสำนวน
ก็ปฏิเสธทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าเรามองว่าสิ่งที่เราพูดไม่มีอะไรที่ผิดเลย
อืม
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้เนี่ยก็คือ
มีข้อกังวลเกี่ยวกับการพิจารณาครั้งนี้ไหมครับ
ถ้า ไม่
ไม่ให้ปล่อยตัวไปเลยไม่ต้องฝากขัง
กังวลไหมก็คือมันไม่กังวลนะคะ
แล้วก็ ให้มานัด
เพราะว่าเรามองว่าเราไม่ผิดเรายังไงเราก็สู้ได้
ส่งตัวอัยการ ครับ
กับสิ่งที่เขาแจ้งเรามานะคะเรามองว่ามันไม่ผิด
13 กรกฎาคม
เขาตีเจตนาเราผิดไปเอง
วันนั้นเลยก็ดูที่ว่าอัยการ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่มี
ถึงขั้นตอนการสอบสวนน่ะเขาบอกว่าเขาอาจจะต้องใช้นักวิชาการหรือว่าอาจจะต้องเปิดราชบัณฑิตพวกศัพท์พวกอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับคำว่าพระมหากรุณาธิคุณเราก็เลยอยากรู้แค่ว่าคนที่เอามาไต่สวนครั้งนั้นน่ะเขาเป็นกลางมากแค่ไหนสิ่งที่กังวลก็คือกังวลอยู่แค่นี้เองค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่เจตนาที่เนี้ยเขาจะมาถามเราว่า เขาจะมาตีเจตนาแทนเราไหม แค่นั้นเองก็กังวลแค่นี้นอกนั้นก็คือไม่กังวลเพราะว่าเราเจตนายังไงเราก็รู้ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ นะฮะคุณ แป๋ม ลลิตา มีสุขนะครับเดินทางมาให้กำลังใจนะฮะ ก็มีทนายความจากศูนย์ทนายเพื่อสิทธิมนุษยชนนะ พี่ต้อมขอด้วย มีป้าๆนะฮะกลุ่มประชาชนนะฮะเดินทางมาให้กำลังใจกันนะครับ คุณลลิตามีสุขก็เป็น ประชาชนธรรมดานะครับเป็น อัดคลิปลง TikTok แล้วก็โดน เดินลูกน้องพลเอกประยุทธ์นะครับนายอภิวัฒน์ขันทอง เข้าฟ้องม.112 นะครับ ก็วันนี้ตำรวจไม่ได้ส่งฝากขังนะครับปล่อยตัวมารับทราบข้อกล่าวหาโดย ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับแล้วก็จะไปส่งเรื่องตามชั้นศาลต่อไปเดี๋ยวเราจะไปคุยกับ ทางทนายนะครับว่า ทนายเป็นอย่างไร
เรามองหน้ากันเลย
ทนายครับวันนี้กระบวนการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ วันนี้ก็มารับทราบข้อกล่าวหาครับแต่ตอนแรกเราได้รับแจ้งเบื้องต้นว่าวันนี้ตำรวจจะพาไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ด้วย
อืม
แต่ทีเนี้ยพอคุยแล้วเนี่ยก็คือเข้ากระบวนการขั้นตอนตามปกติก็คือแจ้งข้อกล่าวหา
เดี๋ยวพี่ขอภาพหนึ่งได้ไหม
รับทราบ ข้อกล่าวหาใช่ไหมครับแล้วก็ ไม่ทำเรื่องฝากขังเราก็เลยน้องเราก็เลยได้ออกมาเนาะแล้วก็
ครับ
นัด รายงานตัวอัยการอีกทีก็วันที่13 กรกฎาคม 2564 เลย
ครับ
เพราะว่าแล้วเดี๋ยววันนั้นก็จะรู้ว่าอัยการสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้องหรือเปล่าครับ
ขอบคุณครับ อันนี้ก็ประชาชนนะครับ นี่นะฮะประชาชนเดินทางกันมานะฮะแล้วก็มี พี่ๆน้องๆเป็นเพื่อนของคุณลลิตานะครับลลิตาก็เป็นประชาชน ธรรมดานะฮะมาร่วมกันทำกิจกรรมกัน นะฮะ ช่วยให้กำลังใจขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับ
พิมพ์แล้วส่งมาเลย
นะฮะคุณลลิตามีสุขนะฮะเป็นการอัดพฤติการเนี่ยก็คือการ อัดคลิปลง TikTok นะครับ การ อัดคลิปลง TikTok นะฮะ ก็วันนี้มีเพื่อนๆนะฮะคุณลลิตามาด้วยแล้วก็มีประชาชนป้าๆคนสนเสื้อแดงนะฮะเดินทางมาขอให้กำลังใจคนละหนึ่งดวงนะครับพิมพ์ คำว่า สู้ๆนะฮะให้กำลังใจน้องๆ ขอบคุณครับสดจากสำนักข่าว Ratsadon ครับที่สน.นางเลิ้งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคุณนรินยานะฮะเป็น พยาบาล ความคืบหน้าล่าสุดคือปล่อยตัวนะฮะปล่อยตัวแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่ง อัยการก็จะส่งเรื่องไปให้อัยการเพื่อทำการส่งฟ้องนะครับวันนี้ตอนแรกเนี่ยตำรวจเขาจะส่งฟ้องส่งฝากขัง แต่ว่าทนายก็อ้างเรื่องโควิดนะฮะใช้เหตุผลโควิดประกอบทำให้ตำรวจจึงปล่อยตัวในชั้นสอบสวนแล้วก็ทางนี้ตำรวจก็จะส่งเรื่องไปทางอัยการให้อัยการเนี่ยมีสำนวนอะไรเสร็จเรียบร้อยก็อาจจะส่งฟ้องซึ่งก็เป็นขั้นตอนการต่อไปก็ไม่เกินประมาณ1 เดือนถ้าจะมีคำสั่งฟ้องนะครับนี่คือบรรยากาศที่หน้า สน.นางเลิ้งวันนี้ครับคุณลลิตามีสุขหรือว่าคุณแป๋ม
ไม่รู้ว่ามีหมายต่อปะล่ะอันนี้ไปไหนหมายต่อปะล่ะ
นะฮะแล้วก็มีคุณณรินยานะฮะเป็น พยาบาลนะ มาร่วมให้กำลังใจด้วยนะครับประชาชน พิมพ์คำว่าสู้ๆนะแล้วก็มีป้าๆนะฮะช่วยกันร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาให้กำลังใจกับคุณนรินยานะฮะ นะครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นกิจกรรม ซึ่งย้อนกลับไปอีกทีท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับคุณลลิตามีสุข ประชาชนธรรมดาครับที่มีชื่อเสียงในอินเทอร์เน็ตอัดคลิปลง TikTok ครับ พอเมื่ออัดคลิปลง TikTok แล้ว นายทีมงานของนายอภิวัฒน์ขันทอง ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นทีมงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ มาเห็นเข้าก็เลยทำสำนวนฟ้องเพื่อแจ้งความต่อสน.นางเลิ้งซึ่งก็ที่ผ่านมาก็ได้ให้มีการมารับทราบข้อกล่าวหานะครับโดยเป็นคดีความตามมาตรา 112 พฤติการคือการอัดคลิปลง TikTok ให้ มีคำว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
วันผมกินข้าวอ่ะมื้อแรกของวันอ่ะ
นี่ทนายนะครับก็ขอบคุณ
ใช่เป็นทนายเครือข่าย
นะครับก็ในช่วงนี้ต้องขออนุญาตยุติ การถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้แล้วนะฮะ ฝากให้กำลังใจพิมพ์คำว่าสู้ๆขอสติกเกอร์คนละ1ดวงขอคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์นะครับขอให้กำลังใจโดยการกดไลค์การกดแชร์เดี๋ยวเราจะไป เรียบเรียงข่าวนะครับว่าเป็นอย่างไรอะไรยังไงสำหรับคุณลลิตามีสุขแล้วก็ประชาชนเดินทางกันมาวันนี้นะฮะขอหัวใจคนละ1ดวง ขอ สติกเกอร์คนละ1ดวงขอคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์ครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ไปพบกันในช่วงเย็นถ้ามีข่าวอะไรเราก็จะแจ้งให้ทราบวันนี้มีกิจกรรมยืนหยุดขังที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกิจกรรมยืนหยุดขังที่หน้าศาลฎีกานะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์คุณพันศักดิ์ศรีเทพเกี่ยวกับการได้รับหมายจากสน.ชนะสงครามเรื่องผิดพรกฉุกเฉินที่แม่รุ้งโดนด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อที่หน้าศาลฎีกานะครับสวัสดีครับ